สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้ทุกคนครับ มาครับ กินข้าวครับผม ข้าวแลงครับพี่น้องครับ นี่ครับ มีต้มจืดครับผม นี่ครับ เต็มถ้วยเลยครับ แล้วก็มีกะเพราหมูสับครับผม อีกอย่างครับพี่น้องครับ ตำบักม่วงครับ สองลูกเลยครับ มะม่วงน้ำดอกไม้ครับ เปรี้ยวๆ หวานๆ ครับ แซ่บๆ นำกันครับพี่น้องครับ มาเด้อครับเด้อ ตอนนี้ก็ 3 ทุ่มกว่าครับ เบิ่ง ยังอยู่ในไลฟ์พี่เจอยู่นะครับ เอาอีกเครื่องถ่ายนะครับ อยู่ในไลฟ์พี่เจนะครับ พี่เจไลฟ์สด ไม่ค่อยได้คอมเมนต์ด้วยครับเด้อ พี่เจเด้อ ไม่ค่อยได้ทักใครเลย ทำกับข้าวอยู่ สวัสดีทุกคนนะครับ มาเด้อครับเด้อ กินข้าวนำกันนะครับ ตอนนี้ <laughs> เอากำลังสดอยู่ครับ กินข้าวก่อนดีกว่าครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ มาเด้อครับเด้อ กินข้าวแลงนะครับเด้อ ข้าวแลงครับพี่น้องครับ ต้มจืดครับ ยังหอนๆ เลยครับพี่น้องครับ กะเพราหมูสับครับ สูตรโบราณนะครับเนี่ย ดูจากคลิปพี่เจนะครับ เห็นพี่เจทำกะเพราหมูสับ ก็เลยทำด้วย อร่อยครับ อร่อย <coughs> สูตรโบราณนะครับ สูตรนี้น่าจะมีมาประมาณ 3,000 กว่าปีนะครับ <laughs> แซ่บครับ แซ่บเลย ลองไปเฮ็ดเด้อพี่น้อง กะเพราหมูสับสูตรโบราณครับ ไปเบิ่งในคลิปพี่เจก็ได้ครับ ที่เพิ่นเฮ็ดกะเพราหมูสับใส่ถั่วนั่นมาครับ แซ่บครับพี่น้อง พี่เจเจนะ เห็นแกทำนะครับ อร่อยครับทุกคน กะเพราอย่างนี้ ใส่พริกเผาด้วยครับ ปกติผมทำผมไม่ค่อยใส่พริกเผานะทุกคน สุดยอด
แล้วมันต่างกันตรงไหนอะ
มันจะอร่อยหน่อยหนึ่ง
อร่อยแค่หน่อยเดียวเหรอ
<coughs> ว่าอร่อยขึ้นไหมล่ะ ตำมะม่วงครับพี่น้อง แซ่บ เปรี้ยว อ๋อ มากินนำกันเด้อครับเด้อทุกคนเด้อ ตำมะม่วงตอนดึกๆ พี่น้อง <coughs> ขอโทษขออภัยครับ ครับ ยังไงครับ มีปูด้วยนะครับ ยำปูลงไปนำพี่น้อง อ้าย สุดยอดครับ ตำมะม่วงใส่กะปิด้วยนะครับทุกคน มีปูด้วยนะครับ กินข้าวต่อครับ ถ่ายบ่ยาวหรอกครับ ส่ำนี้ 5 นาทีพอครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยครับเด้อทุกคนเด้อ <coughs> ฝากเข้าเบิ่งเข้าชมนำพี่น้อง ฝากติดตามนำครับ พี่น้อง บ่ว่าสิอยู่ฝั่งลาวหรือฝั่งไทย บ่ว่าสิอยู่ในต่างประเทศครับ ฝากพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ เข้าเบิ่งเข้าชมครับผม ฝากติดตามครับ คลิปนี้ก็จบส่ำนี้ครับ สวัสดีครับทุกคนครับ